We'll see soon enough.
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ถ้าเธอทำอ่ะ ใช่ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน เจอกวนตีนไปหนึ่งดอกเป็นไงบ้างล่ะเพื่อน เชอะ ควักมีดรอเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังอะ หายไปแล้ว เฮ้ย โดดมา เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเกือบกดไม่ทัน ได้เลือดเลยไง บังอาจทำร้ายหน้าหล่อๆเราได้ไง
Been a long time.
ไม่เจอกันนานนะเพื่อนยาก มาเป็นตาข่ายเลยคราวนี้ทำไงล่ะ เฮ้ย กด โดดชิ่งไป โอ้โห ถ้าจะเก่งขนาดนี้ลีออนไปเล่น Mission Impossible เถอะ เชื่อเรา เอ้ย อะไรอะ เครื่องติดตามที่เราปาแอชลี่ไปนะ แอชลี่ เฮ้ยเอ้ย ทำไมสั่น
What is that?
เฮ้ย อะไรกันนะ ฮะ แย่ละ แย่ละ ไม่เอาดิ เฮ้ย โอ้โห โดดหนีลงมา ตัวอะไรอะ เดี๋ยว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  ไม่เอาดิเพื่อน อย่างนี้ไม่เอา เฮ้ย ตัวมันใหญ่ด้วย ดูแขนมันดิครับ โอ้โห ดูหน้ามัน นั่นแห่ใส่เราอีก โดด เฮ้ย เฮ้ย อย่าตาม เฮ้ย เกือบ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ดี ล่วงไป ล่วงไป โอเค หลังจากเราเซฟแล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวดูพ่อค้าอีกรอบหนึ่งแล้วกัน จังหวะนี้ผมก็ขายท้ายของ ที เอ็ม พี ทิ้งไปนะครับผม เพราะว่ามันมีผลแค่ให้ปืนไม่ไม่ช่วยสายเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล็งไกลๆอยู่แล้วนะครับ ที เอ็ม พี อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะกลับไปขึ้นบันไดตรงนู้นเนาะ อย่างแรกคือเราต้องขึ้นกระเช้ากลับไปด้านนั้นก่อนนะครับผม แต่ตรงนี้มีต้นไม้ไง เรายังไม่ได้เก็บเลยไงเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้ากลับไปด้านนั้นเลย โหย มันจะเร้าใจมากเลยนะครับตรงเนี้ย กว่าจะผ่านในตัวนั้นมาได้คือตอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นี่แบบลุ้นมากเลย แล้วทำไมไฟมันต้องกระพริบตลอดเลยเนี่ยเพื่อน นี่มันไม่ใช่เกมผีไม่ใช่เหรอ โอ้ย เราขึ้นมาแล้วทำไมบรรยากาศมันเริ่มสยองอีกแล้ววะ เราอยากออกไปข้างนอกไปสูดอากาศบ้างอะเพื่อน นั่นไงขึ้นบันไดมาก็หลอนๆนะครับ แล้วนี่อะไร ตรงนี้มีตู้นะ น่าจะมีของอยู่นะครับผม นั่นไงเราได้ระเบิดมาอีกหนึ่งลูก แล้วตรงนั้นรถเข็นอะไรกันอะ โอเค เดี๋ยวเปิดประตูออกไปเลยดีกว่า เฮ้ย ได้มาสูดอากาศข้างนอกสักที รู้สึกสดชื่นแบบบอกไม่ถูกนะครับผม ตรงนี้มีรังไม้ ฟันไปดิ อิ่มกันอีกแล้วของว่าง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เต็มเลยอ่ะเพื่อน ถังระเบิด ยิงดิครับ โอ้โห ระเบิดบูมกันไป มีอีกไหม เดี๋ยวส่องดูก่อนนะ นี่ไง มันยืนมองหน้าเราอยู่อีกตัวนึง เพื่อนหัวแตกไปดีครับผม หมดหรือยัง หมดหรือยัง โอเค reload เลยน่าจะหมดแล้วนะครับ โดดลงไปเลย เก็บกระสุนก่อน ใช้กระสุนลูกซองไปเยอะมากๆเลยอะตอนสู้กับไอ้ตัวนั้นนะครับ โอเค เราฟันลังไม้นะ โอเค กระสุน ที เอ็ม พี นะครับผม ตรงนั้นมีอะไร กระสุนลูกซอง ช็อปอย่างสบายใจแล้วจังหวะนี้ เงินอีกต่างหาก เอ้ย ตรงนี้เหมือนมีบันไดลงด้านล่างนะครับผม แต่มีกล่องไง เราต้องเอากล่องก่อน ตังอีกหนึ่งพัน ด้านซ้ายยังแอบอยู่ โชว์ไป ตังอีกสามพัน รวยกันทีเดียว เดี๋ยวผมค่อยลงไปนะ นี่ไง ตรงนี้มีของนะครับผม กระสุนไรเฟิล ต้นไม้สายเหลือง ผสมเลย โอเค ตรงนี้เป็นหน้าผา เฮ้ย ด้านนั้นเหมือนมีท่อทะลุออกมา มีรังไม้ด้วย เราต้องลงไปด้านล่างจากตรงนี้แน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราโดดลงไปเลย ปุ๊บ อื้อหือ นั่นไง เพื่อนมาลงอยู่เหมืองอีกแล้วเหรอ ไม่เอาเหมืองดิ โอเค ฟันรังไม้ก่อน อิ่มอีกแล้วของว่างเพื่อน ให้เราฟันทำไมเนี่ย ถ้ามันไม่มีของเนี่ย เอ้ย ตรงนั้นมีพ่อค้าอีกแล้วเหรอ นี่มีทางแยกซ้ายนะครับ เข้าไปดูก่อนมีอะไรหรือเปล่า นี่ไง มีทองไง ห้าพันนะเพื่อน โอเค ตรงนี้มีอีกอันนึง เฮ้ย ของไม่ให้เรา แล้วให้เราฟันทำไม แล้วใครเอาของใช้มาวางไว้นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองกลับไปนะครับ เหมือนมีซอกอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนี่ไง แล้วอะไรแวววาวเชียวเพื่อน เฮ้ย ตาแมวสีฟ้า เราได้ครบแล้วนะครับ ตาแมวสามดวง แล้วไปทางไหนวะ อ๋อ ผมลืมละ อ๋อ ต้องไปหาพ่อค้านะครับ ข้างๆมีอะไรเอ่ยพ่อค้า เดี๋ยวเก็บอ่านก่อนนะ เคาเซอร์โน้ตนะครับ มันถูกเปิดโปงแล้ว ไอ้แก่แซดเลอร์มันไม่ได้เชื่อใจฉันแต่แรก แม้แต่ฉันลักพาตัวแอชลีย์สำเร็จ ฉันเริ่มรู้สึกได้ว่าถึงยังไงมันก็ไม่ยอมรับให้ฉันเข้าไปเป็นพวกแบบเต็มตัวอยู่ดี ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขอความช่วยเหลือจากเธอคนนั้น แม้บางทีอาจจะรู้ว่านี่มันอาจจะทำให้เราถูกเปิดโปงกันทั้งหมด แต่ฉันคิดว่าเป้าหมายจริงๆของเธอมันต่างกับเวสเกอร์และกับฉัน ตอนนี้ก็ประจวบเหมาะที่จะพิสูจน์ และหลังจากฉันจัดการกับลีออนและได้ตัวอย่างมา ฉันจะจับร่างของเธอยัดกระสอบกับไอ้ลีออนแล้วส่งให้เวสเกอร์มันทั้งคู่นั่นแหละ เวรกรรมแล้วมันมาระบายอะไรใส่กระดาษเนี่ยเวส เอ้ย เคาเซอร์เอ้ย ระบายใส่กระดาษก็ดันให้ศัตรูเห็นอีกนะครับผม มีลังไม้อีกอันหนึ่งฟันไปดิ โอเค กระสุนปืนสั้นกำลังต้องการ พ่อค้ามีอะไรมั่ง
Welcome back anytime.
ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเซฟก่อนแล้วกัน มันควรจะจบ อี พี ได้แล้วไหมเพื่อน โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้แหละครับ เราปราบบอสมาแล้วอะ ให้เราจบด่านได้แล้วเพื่อน โห แล้วเสียงลมนี่โกรกเชียว นั่นมีลังไม้อยู่นะครับ เกือบลืมเอาเนี่ย นี่ไง ดีที่ยังมีตังค์ให้เรานะเพื่อน ไม่ใช่ของว่าง เราควรจะจบด่านได้แล้วไหมอะ เราสู้กับบอสมาแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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  เปิดมาเจอปราสาทอะไรอีกเนี่ยเพื่อน ซากปรักหักพัง อย่าบอกนะต้องบู๊อีกชุดหนึ่งอะ มันจะยาวนานเกินไปละ ดูดิครับเนี่ย เอาแล้วทำไมมันโล่งแปลกๆ โดดลงไปเลย มีคนอยู่ไหมเนี่ย โห เหมือนเป็นแคมป์ไฟ แล้วมีทางเดินทอดยาว เหมือนกับดักเลยนะครับ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นไงว่าละ
So, you two are all hooked up now, is that it?
พวกแก สองคนร่วมมือ กันแล้วใช่ไหม
Where's Ashley?
แอชลีย์อยู่ไหน
Do you really want to know?
นี่แกอยากจะรู้จริงๆเหรอ
She's beyond that gate.
หลังประตูนั่นไง
But you'll need three insignias to open it.
แต่ต้องมีตา สัญลักษณ์สามอันเท่านั้นนะ ถึงจะเปิด มันได้
What are you gonna do, Krauser?
แกทำอะไรกันแน่ เคาเซอร์
There's one in the north,
อันนึงอยู่ทิศเหนือ
and the other in the east.
อีกอันอยู่ทิศตะวันออก
And let me guess,
ให้ฉันเดาอันสุดท้ายอยู่ที่แกสินะ
you got the last It pretty much means you're on a tight leash.
เห็นเลยว่าแกเนี่ยมันกัดไม่ปล่อยจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งยิง
Sounds like you thought this one out pretty well.
ก็ดูเหมือนแกจะรู้ดีนี่นะ โชะไปดิครับ อะไรอะ อ๋อ เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิงเพื่อน วิ่งดิ โอ้โห พุ่ง หลบกระสุนได้ไงเนี่ย เดอะแมทริกป่ะ อ้าว ชิบหายแล้ว เล่นตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ใจเย็น เฮ้ย ระเบิด โอ้โห มายังไงอะ เพ่นกันละครับ จังหวะนี้ เปิดประตู เอานี่มีของ ฟันก่อน โชะ กระสุนแมกนัม เยี่ยมไปเลย อ้าว ประตูปิด ต้องรอเวลานะครับ ถึงจะเปิดได้ เราได้ยินเสียงมันมาแล้วไง อย่างนี้ต้องควักลูกซอง จะไปไหนเพื่อน มายิงก่อน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเร็วจัง โอ้ย โอ้โห มันหลบไม่ทันไง จะตายแล้วเนี่ย เราจะตายเนี่ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เอ้ย โดนอีกแล้วว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มันจะเร็วไปละ เอ้ย มาอะไร โอ้โห ระเบิดแฟลช เฮ้ย หายไปไหนอะ เอาประตูเปิด มันเป็นนินจาหรือยังไงเพื่อน เดี๋ยวเก็บของก่อนเลยนะครับ ใช้ที่พลังเปลืองมากเลยนะ ด่านเนี้ย โอเค ปีนไปดูด้านบนก่อน What the fuck ให้เราสู้กับเคาเซอร์อีกอะเนี่ย โอเคระเบิดแฟลช ตรงนี้มีลังไม้นะครับ กระสุนปืนกล กระสุนปืนกลเรามีเยอะแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย ให้เราสู้กับบอสสองตัวใน chapter เดียวเพื่อนมันไม่ถูกต้องนะเนี่ย ที่บอกไปดิ นั่นไงมีกระสุนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะระเบิด เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม เฮ้ย มันกดไม่ทัน อุ้ย มันปาดคอว่ะ เฮ้ย ยังไง เอ้ย หลบได้ นี่ไงยิง ใช้ step back นะครับ อ๋อ มันใช้ step back หลบท่าฟันมันได้นะ เอาดิเพื่อน เอาดิฟันมา ฟันมา เฮ้ย กด โอ้ มันกดไม่ทันไง ไปโดนปุ่มเลื่อนจอซะงั้น ไอ้บ้า เอ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว หลบ หลบถีบดิ จังหวะนี้เติมพลังก่อนเลยนะครับ จะตาย นี่เนี่ย ไอ้บ้า เฮ้ย โอ้โห มันใช้แฟลชอีกแล้ว โอ้ยเพื่อน มันเจอบอสที่สองตัวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้ยตาย เวรกรรม แล้วไปทางไหนต่อ น่าจะทางนี้นะครับ ดูเหมือนมันจะฟันสั้นมากเลยนะ ให้เราวิ่งเดินหน้าแล้วถอยหลังนะครับ ตรงนี้มีกระสุนปืนสั้น น่าจะเป็นประตูนี้หรือเปล่าเอ่ย ที่มีสัญลักษณ์สามอัน นี่ไง มันไม่เปิด มีชิ้นส่วนหายไปนะครับ คือให้เราวิ่งล่อมันเหมือนวิ่งซอมบี้นะครับ วิ่งล่อซอมบี้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เหมือนเราเห็นอะไร นั่นไง มันอยู่ข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายละเอ้ย ระเบิดว่ะ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม ติดเสาดิ ยิงไม่ได้ดิ แล้วมันยังไงอะ แล้วเราจะไปยังไงอะ เฮ้ย มันยัง เฮ้ย ระเบิด โอ้โห โดนนี่มันหลบไม่ทันไงเพื่อน ไม่เอาละ วิ่งฝ่าไปแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง อย่าเพิ่งยิง โดดข้ามไปก่อนครับ จังหวะนี้ โอเค เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เอ้ย อย่าเพิ่งยิงดิ เพื่อนเราหลบก่อนไง หลบก่อน ใจร่มๆ ใจร่มๆ รอดักหน้าประตูเลยนะ สเต็ปประตู เอ้า ตัวอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยว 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 robot ก็มา เปลี่ยน ที เอ็ม พี ยิงนะครับ เอ้ย ยิงระเบิดไป กระสุนเราเยอะนะ ที เอ็ม พี อ่ะ เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งมาดิ เฮ้ย ลบ ถีบดิครับผม เอ้ย ยิง มันจะทำอะไร โอเค ยิงทันนะ ระเบิดทัน เฮ้ย กดอีกแล้ว ไอ้บ้า เอ้ย กดบ่อยๆ มันก็กดไม่ทันไง แล้วโดดอยู่นั่นแหละ โดดอยู่นั่นแหละ เป็นนินจาหรือไง เฮ้ย ตายแล้ว อุ๊ย โดน ไม่ได้ละ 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 เอ้ย เกือบโดนระเบิด ฟันอีกแล้ว โอ้โห ดีนะ เติมพลังทัน จะตายนะครับ เมื่อกี้จะตาย step back โอ้ย มันหลบไม่ได้ไง มันหลบไม่ทันเพื่อน โดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละ เอ้า ระเบิดใส่ตัวเองซะงั้น เวรกรรม เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย จะงงหรือจะฮาดีครับผม โอเค มีที่เติมพลังนะ ดีมากเลยเพื่อนเราใช้ไปเยอะมากเลย ปีนบันไดขึ้นไปอีกแล้ว แล้วไปไหนต่อแล้วเนี่ย เอ้ย ตรงนั้นมีระเบิดอยู่ แน่ เราเห็นไง เราเห็น ไอ้บ้าเอ้ย ยังไม่จบด่านอีกเหรอ ต้องสู้กับเคาเซอร์ต่อจริงดิ โดดลงมาแล้วนะครับ คือตอนนี้เรายังไม่พร้อมไง เหมือนต้องไปด้านซ้าย นั่นไงประตู แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันมีเสียงระเบิด เวรกรรม มันแอบอยู่ซอกตึกนะครับ ยิงปืนมาอีกเนี่ย โห ยิงฝั่งนู้นทะลุมาฝั่งนี้เลยเหรอเพื่อน ใจร่มๆ ใจร่มๆ ดักดิ จังหวะนี้เราดัก เฮ้ยเฮ้ย step back ยิงไปดิครับผม หมวกหลุดแล้วนะ หมวกหลุดแล้วเพื่อน เอา มามามา step back หลบได้อีกแล้ว ยิงดิครับผม อะไรมันแพ้ง่ายๆอย่างนี้จริงเหรอ หลบได้ไง อะไรของนายเนี่ย โดดไปโดดมา หลบอีกแล้วไง เฮ้ย เอามุกนี้จริงดิ เฮ้ย กด ถีบดิครับผม ใช้มุกเดิมๆได้ไงเนี่ย เอาเอาเฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห มาบ่อยๆ มันกดไม่ทันไง ยิงดิครับ ยิงดิครับ เฮ้ย ยิงปืน ยิงดักก่อนเลย แย่แล้ว แย่แล้ว ถอยดิครับ ยิง จะโดดไปทำไม เฮ้ย ปืนอีกแล้ว ต้องยิงหัวก่อนนะครับ โอเค มันไปแล้วนะ reload กัน แล้วเราก็เสียที่เติมพลังอีกแล้วไงเพื่อน เอาแล้วสวิตช์ตรงนี้ทำไมมันล็อกอะ มันล็อกก็ต้องไปไหนเนี่ย ทางนี้เหมือนสะพานที่เราเดินข้ามมานะครับ โอเค น่าจะลงไปด้านล่างนะ เอามีต้นไม้เยี่ยมไปเลย โอ้โห หมดที่เติมพลังไปจะสิบอันได้แล้วมั้งเนี่ย ด่านเนี้ย What the fuck นี่ไง เราเจอตาสัญลักษณ์หนึ่งอันแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
What do you intend to do, Restore?
แกต้องการอะไรสร้างเอมเบล่าขึ้นมาใหม่งั้นเหรอ
To bring order and balance to this insane
เพื่อจัด ระเบียบและ สมดุลกลับสู่โลกใบนี้
A psycho like you can't bring order or balance.
What โรคจิตอย่างแกนำระเบียบและสมดุลกลับมาไม่ได้หรอก
You don't seriously think a conservative
แล้วแกคิดหรือว่าไอ้พวกหัวโบราณที่ทำกัน จะทำให้มันกลับมาสำเร็จในโลกทุกวัน
can chart a new course for the world, do you?
นี้ โอ้โห บ่งบอกจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่นะครับผม ประตูปิด บูอีกแล้ว เก็บต้นไม้ก่อนเลย จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย ระเบิด โอ้โห หลบทันว่ะ แล้วมันอยู่ไหน เอาโดดลงมาเฉย ยิงดิครับ ยิงดิครับ ยิงดิ ยิงดิ เฮ้ยเฮ้ย step back นั่นไง เพื่อน มุกเดิมๆอ่ะ มุกเดิมๆ
Don't just stand there.
อย่ามัวแต่ยืนอยู่ตรง
Come out and fight like a man.
นั้นมาขึ้นมาสู้กันแบบ ลูกผู้ชาย
I'm not falling for that one.
อย่างน้อยฉันก็ไม่ตกจากตรงนั้น
Just trying to have fun.
หรอกนะ แหมแค่เล่นสนุกเท่านั้นเอง เราไม่หนุกด้วยไงเพื่อน อย่าปามาสิระเบิดอะเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห ตีลังกาหลบได้ เอาแล้วอยู่ไหนอะ โดดลงมา เออ นั่นแหละ นั่นยิงหัวไปหน้าหงายดิครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลบได้ แต่หลังจะติดกำแพงนะครับ เอ้าโดดขึ้นไปอีกแล้ว อะไรของมัน เฮ้ยระเบิดอุ้ยหลบกดไม่ทันไงเพื่อน เฮ้ยมาอีกแล้ว เราก็กดไม่ทัน เอ้า งงเอ้ย กดทัน แต่ทำไมปาแต่ที่เดิม งงมาก what เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาละ เพ่นละ เพ่นละจังหวะนี้ โอเค เก็บกระสุนนะครับ โอ้โห มันยิงปืนรัวๆเลยนะ บ้านรวยกระสุนมากเหรอเพื่อน ยิงเป็นแม็กขนาดนี้มาแบ่งเราบ้างก็ได้ แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย กระโดดลงมาได้แล้วเพื่อน โดดลงมา นั่นแหละ โดดลงมาก็ยิง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวติดโอ้ย หลบได้ว่ะ ฉีกก่อนจังหวะนี้ฉีกก่อนนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ย โอ้โห กดไม่ทันดีนะ มันไม่โดน เฮ้ย อย่าเพิ่งยิงดิเพื่อน อย่าเพิ่งยิงดิ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ใจร่มๆ แล้วอยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย วิ่งไปดูดิ นั่นไง หลบไง step back ไงเพื่อน ยิงยิงเคาะไปนะครับ เคาะเคาะ โอ้โห มันตีลังกาด้านข้าง เฮ้ย กด หลบ ถีบดิครับ มุกเดิมๆอ่ะเพื่อน มุกเดิมๆ อัดดิครับ เฮ้ย มาหลบ เฮ้ยเฮ้ย สาม อู้แล้วทำไมมันตั้งสี่ทีอ่ะเพื่อน สี่ทีเราก็กดไม่ทันไง เอาสองพอ เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว หลบ หลบ นี่ถ้าสองทีนายก็โดนถีบอ่ะ นี่ยิงดิครับ เคาะ เคาะ เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย หลบได้ว่ะเพื่อน อันนั้นนั่นจะควักปืนอีกแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ย step back step back ไง ยิงดิครับโห หน้าหงาย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหลบได้ว่ะเพื่อน เฮ้ย มันจะแค่นี้จริงๆเหรอ แล้วไม่ตายสักทีอ่ะ เฮ้ย ปืนปืน อย่าเพิ่งยิงดิเพื่อน เรายังไม่ได้ตั้งตัว เอา reload reload อย่างนี้ก็โดนยิงหัวดิครับ หลบ step back ไง ยิงต่อดิ เฮ้ยเพื่อน กระสุนเราจะหมดแล้วเนี่ย หลบ ยิงอีก อื้อหือ มันจะอึดไปไหมเนี่ย หลบอีกไง ก็ยิงไง มันก็ step เดิมๆป่ะ แล้วก็ฟันไม่โดนไงเพื่อน เอายังไงยังไง เฮ้ย กด อู้ยมันกดไม่ทันน่ะเพื่อนเล่นทีเผลอ ยิงดิครับ อหลบไง อ๋อ มามาอหลบไง ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว โอเค แล้วอะไรโผล่ขึ้นมาน่ะ ดีที่เราดองที่เติมพลังไว้เยอะนะครับผม โห ใช้ไปเยอะมากๆอะด่านเนี้ย โอเค น่าจะต้องดันรูปปั้นอะไรนี้สักอย่างเนี่ย ให้พุชนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดันรูปปั้นอันนี้ไป แต่ว่ามันต้องดันไปไหนอะ โอเค ดันไปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง อึ๊บ อึ๊บ แล้วดันไปไหนวะ อ๋อ น่าจะแท่นนั้นนะครับผมเห็นแล้ว โอ้โห ให้เราดันมาสักไกลเลยเพื่อน โอเค ดันไปอีกรอบนึง โอ้ย ลำบากลำบน เมื่อไหร่จะจบ chapter สักทีเนี่ย เอาวิ่งติดอีก อ้อมมาอีกเวรกรรม โอเค ดันไป นั่นไง สวิตช์เปิดแล้วนะครับ อ๋อ ไอ้ตรงประตูฟ้าก็เปิดนะ แต่เราจำไม่ได้ไงว่าเราจะกลับยังไงอะเพื่อน โอเค สวิตช์ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ เปิดประตูด้านข้างนี้ วิ่งกลับไปที่เดิม มันจะมาดักเราอีกไหมอ่ะ อยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวดูลาดราวก่อน มาไหม มาไหม ไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อน เก่งจริงไม่ต้องมานะ โอเค ตรงนี้ เฮ้ย โผล่มาได้ไง เฮ้ย ล็อกคอเดี๋ยวเพื่อน โอ้โห จับมันกดไม่ทันนะเพื่อน มาอีกแล้วเหรอ เอาดิ มาโดน step back อีก มา มา อ่ะหลบอะหลบแล้วก็ยิงไง ยิงไง ไปไหน ไปไหน อ่ะหลบแล้วก็ยิงฟรีไงเพื่อน นี่เป๊ะๆเฮ้ย ปืน ปืน เดี๋ยว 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 ห้ามใช้ ห้ามใช้ ใช้มีดอย่างเดิมมาแหละ ก็หลบไง แล้วก็ยิงฟรีอยู่นี่แหละ มันก็ไม่ตายสักที ก็หลบอีกที ก็ยังยิงแล้วก็ไม่ตาย what อ่ะ จะอีกนานไหม จะอีกนานไหม คอเซอร์ ก็หลบอีกไง เอา เอา ยิงว่าวนะครับผม เปลืองกระสุนไหมเนี่ย มันเปลืองกระสุนไหมเนี่ย ก็หลบอีกไง แล้วก็ยิงไง ยิง โอเค หายตัวไปอีกแล้ว นี่เพื่อน เวรกรรมกระสุนเราเหลือ หกสิบสาม นัด เราว่านายเลิกเป็นทหารเถอะ เป็นนินจาแทนดี ดีกว่าจะรุ่งนะครับ ข้างล่างนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ โดดลงไปเลย โอเค มีกระสุนแล้ว เก็บต้นไม้มานะครับ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ไอ้พวกหุ่นยนต์ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นยิงเลยนะครับผม นี่แน่ อ๋อ มันเหมือนจะเป็นกับระเบิดอะไรพวกนี้นะ ตรงนี้มีไหม ไม่มี เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค เคลียร์ มาด้านนี้ล่ะ ก็ไม่มีนะ โอเค น่าจะวิ่ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรติ๊ดติ๊ดติ๊ด อย่าพึ่ง เฮ้ย เพื่อน อย่า เอาแล้วยิงไม่โดน โอ้โห ระเบิด เวรกรรมแล้วไง ชิบหาย อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ใจล่มๆ เพื่อน ใจล่มๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรติ๊ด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 อีกแล้ว โอ้โห ระเบิดตรงนั้นเลยนะ โอ้โห นี่เพียบเลยเนี่ย ใจล่มๆ เอ้ย ระเบิดไป ยิงระเบิดไปดิ โอเคนะครับ ดรอปกระสุนด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้แหละ เก็บกระสุนก่อน จะมีมาอีกไหมเนี่ย โอเคเคลียร์
What is it that you fight for, comrade?
นี่แกสู้เพื่ออะไรเพื่อนเอ๋ย
Past, I suppose.
อดีตมั้งไม่รู้ดิ อืมอัมเบลล่าสินะ
Umbrella.
เฮ้ย อะไรอะหุ่นยนต์โผล่โหมันชวนคุยอีกแล้วไง รีบหนีให้ไวเลยครับผม นั่นไง แอบอยู่ตรงนั้น ไอ้บ้าเอ้ยชอบชวนคุย หันเหความสนใจแล้วนะครับ ฉลาดจริงๆเลยเนี่ย แต่มันเจ้าเล่ห์อะ ไม่เหมือนบอสเลยอะ โอเค ต้องเติมพลังอย่างเงี้ยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยทำไมประตูปิด เดี๋ยวเพื่อน เราให้เราไปทางไหนล่ะ โอเค เดี๋ยวเตรียมปืนกลเลยนะครับ น่าจะต้องบวกกับมันอีก ขึ้นบันไดไป แล้วบันไดทำไมวนจังเลยอะเพื่อน ทางนี้ประตูปิด ออกไม่ได้นะครับ มีทางขึ้นบันไดไปทางเดียว ก็ไปดิ แล้วไปแอบอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย เอ้ย ตรงนั้นมีของ รีบไปเอาของก่อน กระสุนแมกนัม เยี่ยมไปเลย ต้นไม้เรากำลังต้องการ โอเค มันไม่มีทางให้ไปอ่ะ ต้องวิ่งมาทางนี้นะครับ เอาแล้วไปไหนต่ออ่ะเพื่อน ลองดูทางนี้ดิ เอากระตัน เอาวิ่งกลับไป เอางง โดดลงบันไดไปนะครับ เอา นี่มันบันไดที่เราลงมาขึ้นมานี่หว่า งงแล้ว ตอนนี้ผมงงแล้วครับผม กลับขึ้นไปใหม่ เฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆอยู่ทางขวา อ๋อ ต้องไปทางนี้นี่เอง เพื่อน อย่าซ่อนแอบเราดี เราหาไม่เก่งไง โอเค ตาสัญลักษณ์อีกอันนึงนะครับผม นั่นไง เข้าคัตซีนแล้ว
Two down,
ได้มาสองแล้ว เหลืออีกหนึ่ง เคาเซอร์
We'll see about
ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วทำไมโยนปืนทิ้งกับเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย มีเบ่งพลังว่ะ ซูเปอร์ไซย่าเหรอ อย่าบอกนะ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห มันแปลงร่าง เดี๋ยวเดี๋ยว จงรับรู้พลังของข้า
You've lost it completely.
แกสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว เคาเซอร์
Prepare for your death, Leon.
ถึงเวลาตายแล้ว ลีออน เฮ้ย โหลด กดทันไง อ้าว เวรกรรมมีระเบิดด้วย ทนไม่ไหวแล้ว อยากจะเล่นมีดมากใช่ไหม มาฟันกันสักยกมา เฮ้ย หลบไม่ทันนะเพื่อน มาดิ ตายเดี๋ยวโหลดใหม่ นี่อ่ะ ฟันหมั่นไส้เต็มทีแล้วฟันอยู่นั่นแหละ เฮ้ย หลบได้ไง มาดิมา อุ้ย นี่อ่ะ ฟัน ฟันไปดิเพื่อน มาดิ มาดิ เราหมดความอดทนแล้ว มาฟันมา เฮ้ย เวรกรรม หลบทันน่ะ มันหลบทันไง มาดิ มาดิ เฮ้ย หลบทันอีกแล้วไง โดนฟันไปดิ โดนฟันไป โดนไป what โดนมีดฟันสี่ห้าทีตาย โอ้โห ชิบหาย แล้วอย่างนี้เรายิงมันมาทำไมตั้งนานวะเนี่ย what the fuck บอสอะไรกันวะ ได้ตาสัญลักษณ์อันที่สามนะครับ ประตูเปิด อ้าว ตรงนี้เราเก็บไปแล้ว ทำไมมีให้เราเก็บอีกกับเพื่อน ดีจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ โห ถ้ารู้ว่าเอามีดฟันแล้วมันตายง่ายอย่างนี้นะ ผมฟันตั้งนานแล้วล่ะ โดดลงไปเลย โห มันแพ้มีดก็ไม่บอกไงเพื่อนให้เรายิงอยู่ตั้งนานกระสุนเราหมดเป็นร้อยเลยเนี่ย เวรกรรม มัวแต่พูดเยอะเวลาจะหมดนะครับ รีบใส่สัญลักษณ์เลย โอเค อันแรกนกอินทรีใส่เรียบร้อย โอเค อันนี้หัวงูนะครับ โอเค หัวเสือ ประตูเปิดเลยนะเพื่อน อย่างเงี้ย โอเค โห ในที่สุดเราก็จบ chapter ห้าทับสามกันสักทีนะครับผม chapter ต่อไปจะเป็น ห้าทับสี่ นะ ผมรู้สึกว่า chapter เนี้ยมันยาวนานมากเลย เราต้องปราบบอสถึงสองตัวเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้เนอะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ